สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน Horacle Energy และ The สปาดวงนะคะ วันนี้จะมาพบกับ Pick a Card ในหัวข้อ 14 วันเอาตัวรอดอย่างไรนะคะ ด้วยในสถานการณ์โควิดแบบนี้เนาะ เรามาดู เพื่อให้มีกำลังใจและสนุกสนาน ไปกับสถานการณ์นี้และทำให้ตัวเองรอดกันดีกว่านะคะ โดยที่หมายเลข 1 จะเริ่มจากทางซ้ายมือคือ หมายเลข 1 หมายเลข 2 หมายเลข 3 นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี แล้วเลือกมา 1 ใบจาก 1 2 และ 3 หมายเลขนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าไพ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทั้งหลายต้องการจะบอกอะไร ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ ได้มีกำลังใจและหาทางออกให้กับชีวิตนะคะ พร้อมหรือยัง 1 2 3 ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ผู้ที่เลือกหมายเลข 1 นะคะ ว่าใน 14 วันเอาตัวรอดอย่างไร กันมาดูกันว่านะคะไพ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ย จะบอกคุณที่เลือกหมายเลข 1 ว่าอย่างไรกันบ้างนะคะ ขออีก 2 ใบหมายเลข 1 นะคะ คุณต้องกล้าที่จะปรับเปลี่ยนอารมณ์ของตัวเองนะใน 14 วันนะคะ คุณอาจจะมีอารมณ์ที่รู้สึกได้ว่าอะไรกันทำไมมันกระทันหันอย่างนี้ และชีวิตนี้เราจะเป็นอย่างไร มันจะแย่ไหม มันอาจจะไม่แย่นะ แต่ตัวเองจะทำยังไงให้ตัวเองรอดนะคะ ดังนั้นแล้วนะ ในเรื่องอารมณ์สำคัญมากเลยนะคะ ไพ่ก็เลยบอกว่าให้คุณนะหัดปรับเปลี่ยนอารมณ์ตัวคุณนะคะ ของผู้ที่เลือกหมายเลข 1 นะ อารมณ์ของคุณสำคัญอารมณ์คุณจะแปรปรวนง่าย ถ้าคุณอยากจะรอดนะ คุณต้องแก้ไขอารมณ์ที่ขุ่นมัวของคุณ เดินออกมาจากเรื่องราวที่ไม่ดีนะคะ คุณอาจจะรับฟังข่าวเพื่อที่จะเป็นการป้องกันตัวคุณได้นะ หรือดูแลเรื่องราวต่างๆ เพื่อจะเป็นการรับรู้เอาไว้และระวังตัวเองได้นะคะ แต่คุณก็ต้องกำจัดมันออกไปให้เป็นด้วยนะ ไม่ว่าจะเรื่องราวอะไรต่างๆนะคะ ถ้าคุณคิดวิตกกังวลนะ ใน 14 วันนี้มันจะทำให้คุณยิ่งเครียดนะคะ ผู้ที่เลือกหมายเลข 1 นะ เรามาดูกันว่าไพ่แองเจิลนางฟ้าผู้พิทักษ์ของคุณจะบอกว่าใน 14 วันนี้ ในเรื่องความรู้สึกทั้งหลายของคุณที่ไม่ดีเนี่ย ท่านแนะนำให้คุณทำอย่างไรนะคะ เลือกที่จะสวดมนต์ภาวนา มีความศรัทธาในเรื่องที่ต้องการนะคะแล้วก็ปล่อยวางเนาะ เห็นไหมไพ่ก็บอกเหมือนกันนะ ท่านก็บอกเหมือนกันนะคะว่าศรัทธานะศรัทธาแล้วก็ในสิ่งที่คุณเชื่อนะคะ เรื่องบางอย่างนะคะ ปัญหาที่เจออยู่ตอนนี้ใน 14 วันนะ เป็นพรที่ปลอมตัวมาหาคุณนะคะ มันจะมีโอกาสที่อยู่ในนี้ให้คุณนะ ผู้ที่เลือกหมายเลข 1อะไรที่ผ่านไปแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะสูญเสียมันไปในสถานะไหนของ การที่คุณเจอปัญหาใน 14 วันนี้นะคะ อาจจะสูญเสียสิ่งที่เป็นที่รัก อาจจะสูญเสียหน้าที่การงาน อาจจะสูญเสียอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรืออะไรก็ตามนะคะ ให้ปล่อยวางนะ มันก็คืออดีตที่ผ่านไปแล้วนะคะ เรื่องบางเรื่องถ้าคุณไม่สูญเสียคุณจะ ไม่เติบโตนะ ผู้ที่เลือกหมายเลข 1นะคะ แล้วก็ให้ปล่อยวาง ล้างพลังงานที่ไม่ดีนะคะ เพราะคุณค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ขุ่นมัว เยอะมาก นะคะ เพราะว่าบางอย่างมันเปลี่ยนแปลงจนคุณตั้งรับไม่ทันนะ บอกได้ว่าไม่มีใครตั้งรับทันนะคะ ดังนั้นแล้วใน 14 วันนี้นะคะ อยู่กับตัวเองแล้วศึกษาวิธีจัดการ พัฒนาความเครียด การ ปล่อยวาง การใช้ชีวิตที่มีความสุข การอยู่อย่างมีความสุขโดยการที่คุณหาเรื่องราวที่ทำให้คุณ เพิ่ม ความรู้ความสามารถหรือได้ทำในสิ่งที่ตัวเองทำถือซะว่าเป็นโอกาส ที่คุณ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะ แล้วก็มาดูกันว่าเหล่านางฟ้าทูต แฟรี่ทั้งหลายนะคะ ต้องการจะบอกคุณอีกในอย่างไรใน 14 วันที่คุณจะรอดนะ นอกจากว่าจะให้ เหล่าผู้พิทักษ์ของคุณเทวดาประจำตัวคุณเนี่ยต้องการให้คุณดีท็อกเรื่องราวที่ไม่ดีต่างๆแล้วนะคะ เป็นสิ่งที่พรปลอมตัวมาเนี่ยเห็นไหม ในสิ่งที่คุณต้องการและคุณหวังกำลังจะกลับมานะคะไพ่มาตอกย้ำอีกแล้วนะคะ ว่าให้คุณปล่อยวางนะคะ ทุกอย่างนะคะมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะ 14 วันนี้นะ ถ้าคุณมองเห็นในสิ่งที่คุณต้องการนะ เห็นไหมคะไพ่ก็มาตอบย้ำเตือนเนาะว่า ปล่อยไปนะคะ มันคือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว อดีตก็คืออดีตที่ผ่านไปแล้วนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะใน 14 วันนี้นะ ได้บอกได้เลยว่าจากที่คุณเคยทำอะไรก็ตามแต่นะคะ ปรับเปลี่ยนการกินควบคุมอาหาร พัฒนาชีวิต พัฒนาคุณภาพตัวเอง นะใน 14 วันบอกคุณ หาวิธีการที่จะมาพัฒนาตัวเองได้เลยนะคะ ในผู้ที่เลือกหมายเลข 1นะ และทุกอย่างนะจะทำให้สมหวังมีความสุข บางอย่างตอนนี้คุณกลับรู้สึกว่า มันไม่ใช่เลย ไม่ใช่ตัวคุณเลย คุณรู้สึกเครียดมากเลย พรปลอมตัวมานะคะ พรปลอมตัวมานะ แล้วมันกำลังจะใกล้ประสบผลสำเร็จแล้วด้วยนะคะยังไงก็แล้วแต่นะ พัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเอง บอกได้เลยว่าพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองจัดการเรียนรู้วิธีการจัดการกับอารมณ์ของตัวเองนะ ผู้ที่เลือกหมายเลข1คุณจะรอดได้เลยถ้าคุณปรับสภาวะอารมณ์จิตใจของคุณให้ดีนะและส่วนในเรื่องการเงินนะคะเรามาดูกันว่า นางฟ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องการเงินจะบอกคุณว่า14วันนี้เนี่ยของผู้ที่เลือกหมายเลข1ควรที่จะทำอะไรนะคะ มองเห็นภาพที่ชัดเจนนะคะ ทุกอย่างอาจจะต้องเปลี่ยนงานนะ เห็นไหมคะใครที่เคยมีคำสาบานหรือบางอย่างที่คุณเคยลง รับปากใครไว้นะควรที่จะไปแก้ไขนะคะให้มันดีขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่นะคะเนี่ย งาน มองเห็นภาพให้ชัด นะคะเขาก็บอกว่าให้คุณตั้งจิตให้ดีมองเห็นภาพให้ชัด ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงเห็นไหมคะ มันถึงช่วงที่คุณจะต้องเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนงานเปลี่ยนการกินเปลี่ยนวิสัย การใช้ชีวิตจากแต่ก่อนคุณเคยทำอย่างนั้นคุณเคยทำอย่างนี้แต่รอบนี้คุณต้องออกไปนะแล้วก็มีคำสาบานบางอย่างหรือการรับปาก ที่ยังไม่ได้ชดใช้คืน ไม่รู้คุณ คิดคาดหวังอะไรไว้การที่คุณบนบานศาลกล่าวว่าอยากให้ถูกหวยไปขอหวยไปขอนู่นนี่นั่นนะมันจะทำให้คุณอะไม่มีวันรวยขึ้นมาสักทีนะคะหมายเลข1ในเรื่องการเงินอย่าขอเลย อย่าขอเลยนะคะที่เขาบอกนะคะให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะ มุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องพลังงานที่ไม่ดีทั้งหลายนะคะ อย่าขอกล้าที่จะเปลี่ยนงานเรียนรู้แล้วก็ วางแผนตั้งมั่นในเรื่องการเงินทุกอย่างให้ดีนะคะ หาโค้ดความรู้เพิ่มเติมพัฒนาความรู้เพิ่มเติมใน14วันนี้ ว่าคุณจะสามารถทำอะไรให้มันดีขึ้นมาได้บ้างอย่าขอในสิ่งที่แบบ ขอให้รวยขอให้ มีเงินขอให้ถูกหวยขอให้แบบ อะไรที่เป็นการไปใช้ความเชื่อความศรัทธาในแบบ ที่ผิดน่ะ แต่ไม่ได้เป็นการใช้แบบคือมาถามว่ามันผิดไหมมันไม่ผิดหรอกนะคะในการที่คุณจะคาดหวังไว้เนาะ แต่ก็ลองคิดดูนะคะมันจะไม่ทำให้การเงินคุณดีขึ้นนะใน14วันนี้อย่าไปเล่นหวยหมดบริหารให้ดีและเห็นชัดเจนขอให้ผู้ที่เลือกหมายเลข1มีความสุขมากๆรอดพ้นจากโควิดและมีสุขภาพจิตที่ดีนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ผู้ที่เลือกหมายเลข2นะคะ14วันนี้จะเอาตัวรอดกันอย่างไร มาดูกันนะคะว่าไพ่จะบอกผู้ที่เลือกหมายเลข2ว่าอย่างไรเนาะ ขออีกใบหนึ่งทั้งหมด3ใบเรามาดูซิว่าภาพรวม ของผู้ที่เลือกหมายเลข2ว้าวมาเหมือนไพ่หมายเลข1เลย คุณต้อง ปล่อยวางอารมณ์ของคุณนะคะว่า ตอนนี้ความรู้สึกของคุณที่กำลังเจออยู่เนาะผู้ที่เลือกหมายเลข2มันเป็นอารมณ์ที่ขุ่นมัวอารมณ์ที่เศร้าเพราะคุณรู้สึกได้ว่าคุณเหมือนว่างงานคุณไม่ได้ทำอะไรเลยจิตคุณตกคุณอยากได้งานอยากได้โอกาสอยากมีอะไรที่ทำมากขึ้นนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยสภาวะจิตใจของคุณนะในช่วงที่อยู่กักตัว 14 วันนะคะระวังเรื่องความรู้สึก จิตใจไม่ปกติอารมณ์ขุ่นมัวง่ายนะแล้วก็จะทำให้ส่งผลถึงการป่วยนะคะ ดังนั้นแล้วถือซะว่าเป็นการพักผ่อน อารมณ์พักผ่อน ใจสงบจิตใจให้ดีนะคะเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดคุณ ตอนนี้จากที่ดูนะคะคุณมีโอกาสที่จะติดโควิดนะคนที่เลือกหมายเลข2นะดังนั้นแล้วเนี่ยถามว่าคุณหายไหมหายนะหายได้นะคะดังนั้นก็ระวังเกี่ยวกับสภาพอารมณ์และจิตใจของคุณเท่านั้นเองนะคะ อยากจะรอดต้องปรับสภาวะจิตใจพักผ่อนให้เยอะๆนะคะถือว่าเป็นการพักผ่อนไปเนาะ เรามาดูว่าเหล่า Daily Guardian นางฟ้าผู้พิทักษ์ของผู้ที่เลือกหมายเลข2นะคะ จะต้องการบอกอะไรผู้ที่เลือกหมายเลข2ในช่วงกักตัว 14 วันว่าจะทำอย่างไรถึงจะรอดออกไปนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไรต่างๆเนาะจากที่มองไพ่หลักๆแล้วเนี่ยก็อยู่ที่สภาวะอารมณ์เข้าใจเลยเพราะว่าหมายเลข1ก็ได้ใบนี้มาเหมือนกันนะมีใบเหมือนกันเรื่องเกี่ยวกับสภาวะอารมณ์เลย นะคะ มีโอกาสเข้ามาเสมอนะอย่าเครียดนะเรามาดูกัน เห็นไหมคะ จักระหัวใจสำคัญนะคะคุณตั้งเป้าอะไรไว้มันจะเป็นสิ่งที่ คุณสามารถ ทำได้นะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณ ต้องทำนะคะหาจักระนะฟังเสียงหัวใจของคุณนะคะคนชาวราศี ไม่ใช่ชาวราศีขอโทษค่ะผู้ที่เลือกหมายเลข2นะเพราะว่าอารมณ์คุณตอนนี้ดาวง่ายไม่สบายใจง่ายมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจง่ายนะคะทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วง 14 วันที่คุณกำลังดูแลตัวเองหรือรักษาตัวเองอยู่หรือกักตัวอยู่ก็ตามแต่นะ หัวใจของคุณสำคัญที่สุดนะคะ การที่มีความรักในตัวเองความรักจากคนรอบข้างหรือคุณเผื่อแผ่ความรักของคุณไปให้คนรอบข้างนะคะจะทำให้ สิ่งนี้ เป็น แรงใจให้คุณในการผลักดันทำทุกอย่างที่ถึงเป้าหมายของคุณนะไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจอสภาวะว่างงานอะไรก็ตามแต่นะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณนะสามารถทำตามสิ่งที่คุณต้องการ จากใจของคุณได้เลยนะคะอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องที่อยู่ในอดีต มองได้ค่ะ แต่อย่าอะไร งงไหมคิดนึกถึงได้แต่อย่าคิดถึง คืออย่าปล่อยให้เขามาเป็นความรู้สึกในปัจจุบันของคุณ เพราะว่าคุณน่ะมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ารออยู่นะ บอกได้เลยว่า ถึงแม้มันจะนานแค่ไหน แต่ตรงนี้มันเป็นจุด เริ่มต้นของคุณที่จะไปถึงจุดที่มัน ประสบความสำเร็จของคุณได้แล้ว ดังนั้นก็ปล่อยมันออกไปนะคะ ผู้ที่เลือกหมายเลข2นะ ทำความสุขในใจให้เกิดขึ้น แล้วคุณจะเห็นทุกอย่างในตัวเองได้ชัดเจนขึ้น ว่าจริงๆแล้วตัวคุณไม่ได้โดดเดี่ยว คนอื่นก็เจอสภาวะเดียวกัน ตัวคุณก็มีคุณค่าในตัวเองนะคะ คุณมีความดี คุณมีความเก่งในตัวเองนะ มาดูว่าเหล่าแฟรี่ ต้องการที่จะบอกอะไรคุณในช่วง 14 วันนี้นะคะ ของผู้ที่เลือกหมายเลข2นะ เรามาดูกัน ว่าผู้ที่เลือกหมายเลข2นั้น เหล่าแฟรี่ทั้งหลายให้คำแนะนำคุณว่าอย่างไรในทุกๆเรื่องนะคะ เห็นไหม ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะสามารถมาตั้งกิจการธุรกิจของตัวคุณเองหรือเปล่า ด้วยตัวคุณเองเห็นไหมคะ ถ้าเกิดมันไม่มีสภาวะนี้ขึ้นมา หรือไม่มีเรื่องราวนี้ขึ้นมานะ คุณจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง และทุกอย่างมันจะเป็นไปด้วยดีเห็นไหมคะ เนาะ เหล่าแฟรี่ก็บอกคุณนะคะ นางฟ้าทั้งหลาย ที่ดูแลอยู่รอบๆตัวคุณนะ เขาก็บอกคุณนะคะว่าเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตคุณและ ด้วยตัวของคุณเอง สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงมาทุกอย่างเนี่ย มันเป็นการเริ่มต้น ใหม่ในเรื่องต่างๆนะคะ เห็นไหม ด้วยตัวของคุณเองทุกอย่างผลลัพธ์จะออกมายังไงอยู่ที่สภาพจิตใจและตัวคุณเองนะคะ ไม่ต้องห่วงทุกอย่างเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ ผู้ที่เลือกหมายเลข2นะ Everything is okay ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะคะ ขอแค่คุณมุ่งมั่นตั้งใจ ทำใจของคุณให้มีความสุข รักพร้อมที่จะทำทุกอย่างนะไพ่ย้ำเตือนนะคะ อันนี้เปิดกันคนละกองเลยนะ ก็ยังย้ำเตือนอยู่เหมือนเดิมนะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะ ทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดโอกาสเข้ามาแล้วนะ มาเป็นโอกาสให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ในอะไรบางอย่างนะ ผู้ที่เลือกหมายเลข2เรามาดูกันว่า เหล่านางฟ้า แห่งความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องการเงินต้องการแนะนำอะไรของผู้ที่เลือกหมายเลข2นะคะ ในช่วง 14 วันนี้นะ ว่าจะทำยังไงให้คุณรอดปลอดภัยในเรื่องการเงินนะคะ เรามาดูกันเนาะ เห็นไหมคะ วาดภาพให้ชัดเจนในสิ่งที่คุณต้องการ อย่ามัวแต่บนบานศาลกล่าว หรือขอว่าคุณจะรวยในแบบไหนนะคะ ทุกอย่างมาเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยนนะ อันนี้ก็สับแล้วเหมือนไพ่ใบแรกเลย ชุดที่1ก็แบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่แค่สลับตำแหน่งกันเท่านั้น ดังนั้นแล้วเนี่ยแสดงว่าทุกคนเนี่ย มาถามหาโชคลาภมาถามหาอยากให้ถูกหวย มาถามหาอยากให้อะไรอย่างเงี้ย นี่เลยไพ่ใบนี้นะคะ มันไม่ทำให้คุณรวยได้นะ การบนบานศาลกล่าวหรือการไปขอหวยได้ถามหาหวยทั้งหลายเนี่ย แค่แต่ว่าทุกอย่างจะรวยได้หรือปลดปล่อยได้จริงๆ ก็คือการที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะวาดแบบแผนออกมานะ เปลี่ยนงานมันเป็นจุดที่คุณจะต้องเปลี่ยนนะคะ ถึงเวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่เห็นไหมไพ่มาเหมือนกันนะเขาก็บอกว่าคุณต้องเปลี่ยนเห็นไหมคะ ยังไงคุณต้องเปลี่ยนทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวที่ดีของคุณนะ ดังนั้นแล้วก็ขอให้หมายเลข2นะคะ มุ่งมั่นตั้งใจไม่ว่ายังไงก็ตามแต่เนี่ยตัวคุณน่ะทำได้ทุกอย่างนะคะ มัวแต่บนบานศาลกล่าวหรือขอให้ตัวเองรวยขอให้ตัวเองถูกหวยอ่ะมันไม่ได้ทำให้ดีไวขึ้นนะ กำลังใจอาจ จะมาจากตรงนั้นนะแต่ทุกคนทำบุญวาสนามาไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นแล้วสิ่งที่คุณลงมือทำทุกอย่างตอนเนี้ยดีที่สุดนะ เป็นจุดที่ทำให้คุณรวยได้แล้วนะมาถึงแล้ว14วันนี้ศึกษาทุกอย่างให้ดีเลยค่ะด้วยจิตใจของคุณเองคุณรู้เองว่าจิตวิญญาณคุณมีอะไรที่เป็นข้อดีของคุณนะดังนั้นแล้วขอให้ผู้ที่เลือกหมายเลข2มีความสุขมากๆนะคะขอให้ปราศจากโควิดและมีร่างกายที่แข็งแรง14วันนี้ขอให้เห็นทางที่เป็นตัวคุณ และมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแท้จริงและจะประสบความสำเร็จในทุกอย่างค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ต่อกันที่ผู้ที่เลือกหมายเลข3นะคะ ว่า14วันนี้จะเอาตัวรอดอย่างไรนะคะ เราจะต้องรอดนะคะ14วันนี้เนี่ยที่กักตัวไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณผ่านไปได้นะผู้ที่เลือกหมายเลข3และทุกๆหมายเลขนะคะ เรามาขออีก2ใบว่าผู้ที่เลือกหมายเลข3เนี่ย ไพ่ต้องการบอกอะไรคุณบ้างนะคะ ขอให้คุณพิจารณาผลงานการกระทำทุกอย่างที่คุณกำลังทำอยู่ให้ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นภาวะหนี้สิน การกู้หนี้อะไรก็ตามแต่นะดังนั้นแล้วเนี่ยพิจารณาให้ดีนะคะ มันเป็นจุดที่จะต้องเปลี่ยนชีวิตคุณนะคะมีอะไรก็ตามแต่ศึกษาข้อมูลให้เยอะๆนะไพ่บอกเลยนะว่า คุณน่ะอาจจะมีการตัดสินใจที่ผิดได้นะคะในช่วงเวลา14วันนี้นะ และมีความคิดที่รู้สึกว่าตัวเองเลวร้ายตัวเองอยู่ในแง่ลบทุกอย่างวิตกกังวลว่าตัวคุณจะติดหรือเปล่าตัวคุณเป็นไหมตัวคุณ เรียกว่าอะไรแพนิคอะค่ะค่อนข้างที่จะเยอะ คิดไปเองคิดมากฟุ้งซ่านมองโลกในแง่ร้ายเยอะมากนะคะจนทำให้คุณเครียดคุณ สุขภาพแย่ลงได้นะใน14วันเนาะ บอกได้ว่า หมั่นดูแลเรื่องต่างๆที่ดี อะไรทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ใน 14 วันนี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ มันคือธรรมชาติของชีวิต ไม่มีใครหลีกหนีความตายพ้น ไม่มีใครหลีกหนีหรืออยู่ ยงคงกระพันในทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก ตำแหน่งหน้าที่ หัวโขนอะไรก็ตามแต่นะคะ มันมีสภาวะถึงเวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะคะ ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้เนาะ ดังนั้นแล้วเนี่ยใน 14 วันขอให้คุณนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจในการศึกษาหาความรู้ให้ดี ในการที่จะทำให้ตัวเองพัฒนา อย่าแพนิค อย่ารู้สึกได้ว่าตัวเองเป็นแบบนั้นแบบนี้เราจะต้องแย่แน่ เราจะต้องไม่รอดหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ เราต้องรอดนะคะ หมายเลข 3 คุณเป็นคนที่เก่งนะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถมากๆนะคะ ผู้ที่เลือกหมายเลข 3 นะ เห็นไหม คุณรู้สึกได้ว่าคุณอยากได้ความเท่าเทียม คุณอยากได้อะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันยุติธรรม และทุกอย่างของคุณ คุณทุ่มเททุกอย่างมา แต่สุดท้ายมันรู้สึกได้ว่ามันมาพังอะไรตรงนี้ มันมาหยุดอะไรตรงนี้ใน 14 วันนี้ จริงๆแล้วมันมีทางออกนะ เพียงแต่ว่าคุณต้อง กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะ กล้าที่จะขวนขวายในเมื่อมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ทุกอย่างมีทางออกเสมอนะคะ อยู่ที่คุณจะเลือกลุกขึ้นมาไหม เรามาดูกันว่าไพ่ของเหล่านางฟ้า ผู้พิทักษ์คุณ ผู้ที่เลือกหมายเลข 3 นะคะ ต้องการที่จะบอกอะไรผู้ที่เลือกหมายเลข 3 ในช่วง 14 วันนี้ว่าคุณจะต้องทำอย่างไรให้มีกำลังใจในการอยู่รอด มีกำลังใจในการที่จะดูแลไขว่คว้าตัวเองทุกอย่าง ขวนขวายให้สุขภาพกายใจสุขภาพกายแข็งแรงนะคะ เรามาดูกันว่า ไพ่เหล่าไดริกาเลียจะบอกอะไรเห็นไหมคะ ปรับพลังงานในตัวเองนะ Ground yourself Joy ทำชีวิตให้มีความสุขนะคะ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ดีมากเลย ในจุดตรงนี้นะ มันคือสัญญาณบางอย่างที่คุณจะต้องรู้นะว่าถึงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะต้อง หยุดออกมาจากตำแหน่งหน้าที่ที่คุณเคยทำการงานที่มันเคยมั่นคงทุกอย่างที่คุณเคยมีนะ การที่คุณฟื้นฟูพลังงานของคุณด้วยการที่ทำตัวเองให้ enjoy happy มีความสุข ไม่อยู่ในมุมที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นพิษ ไม่รู้สึกอยู่ในมุมที่รู้สึกว่าตัวเองหมดพลังงานนะ เหนื่อยล้าง่ายเครียดง่ายเนี่ย ก็จะดีจะทำให้ตัวคุณมีความสามารถในการที่จะทำอะไรทุกอย่างได้มากขึ้นนะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ มันจะมีสัญญาณที่เป็นจุดมุ่งหมายให้คุณเปลี่ยนนะ คุณอยากรู้ว่าคุณจะทำอะไรใน 14 วันนี้คุณจะเห็นนะคะ สัญญาณที่มาในรูปแบบข้อความซ้ำๆ คนเดิมๆ หน้าตาเดิมๆ เวลาเลขเดิมอย่างเงี้ย หรืออยู่ดีๆ คนแปลกหน้าเดินผ่านมาแล้วทักมาบอกคุณ เป็นไปได้นะคะ เพื่อนคนอื่นที่ไม่เคยจะทักมาหาเลย อยู่ดีๆ ก็มีคนแนะนำหนทางนี้มา ลองฟังเสียงดู สิ่งเนี้ย ไม่ว่ายังไงอ่ะ มันคือทางที่ดีของคุณนะคะ และขอให้รู้เอาไว้ว่า คุณไม่ได้เป็นคนที่โดดเดี่ยวเดียวดาย ไม่ได้อยู่คนเดียว ทุกคนคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คอยดูแล ปกป้อง เอาใจใส่ ตัวคุณทั้งหลายให้มีความสุขนะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นเป็นเหตุผลของมันนะ ดังนั้นแล้วมีความสุข enjoy กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงจะดีกว่านะคะ อย่าลืมปรับพลังงานในร่างกายด้วยการที่เห็นไหมคะ นางฟ้าคนนี้บอกว่า คุณต้องปรับพลังงานร่างกายให้สมดุลนะคะ โดยการที่คุณเดินออกไปนอกบ้านหรือว่ามีสวนในบ้านอะไรก็ตามแต่นะคะ เอาเท้าสัมผัสพื้นหลับตาอยู่ในธรรมชาติสวยๆ จินตนาการว่าตัวเองอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติ ผ่อนคลาย สบายใจพักผ่อนเยอะๆนะคะ แล้วจะทำให้คุณรู้สึกดีได้นะ แล้วก็มาดูกันว่า แฟรี่ ทั้งหลายต้องการแนะนำอะไรคุณอีกใน 14 วันนี้นะคะ ของผู้ที่เลือกหมายเลข 3 นะ ไพ่ น่ารักมากเลยเขาบอกว่าเขารู้เลยว่าคุณเป็นคนที่เครียดมากนะ ดังนั้นแล้วนะ คุณหมายเลข 3 คุณจริงจังกับชีวิต จริงจังกับชีวิตมากเกินไป ปล่อยวางบ้างนะคะ อันนี้เป็นกำลังใจให้เลยนะ มาดูกัน เห็นไหมคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การใช้ชีวิต เห็นไหมคะ แนวโน้มจากที่เคยกินอยู่ดีอะไรก็ตามแต่ เนี่ยเห็นไหมให้เขาบอกว่าให้คุณนะ ค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะ ในทุกๆอย่างที่คุณคิดที่จะลงมือนะ ปล่อยวางมันไป อะไรก็ตามแต่คุณไม่สามารถที่จะแก้ไขมันได้นะคะ ไพ่มาย้ำเตือนนะว่าคุณน่ะ ถึงเวลาแล้วนะที่จะต้องค้นคว้าหาเพิ่มเติม ถึงเวลานะที่จะต้องแบบ ไม่ปิดกั้นตัวเอง ฟังเสียงสัญญาณ เห็นไหมคะ ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยน ถึงเวลาที่จะต้องค้นหา ถึงเวลาที่จะต้องเรียนรู้ ทุกอย่างเนี่ยคุณสามารถทำได้ด้วยตัวคุณเอง เพราะคุณมีความสามารถในตัวเองนะ มั่นใจในตัวเองนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นเพื่อที่จะให้คุณเปลี่ยนแปลง ปล่อยวาง ปล่อยวางจากทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะ ปล่อยวาง กาวพลังงานตัวเองนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ เปลี่ยนแนวอาหารการกิน การใช้ชีวิต ทำตัวเองให้มีความสุข นี่ นะ ดังนั้นแล้วเนี่ยผู้ที่เลือกหมายเลข3อย่าเครียดไปเลยค่ะ คุณเครียด คนรอบตัวคุณก็เครียด ที่บ้านก็เครียด นะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่นะ จุดเปลี่ยนมาถึงก็ต้องเปลี่ยนนะคะ เป็นกำลังใจให้อย่ากลัวเลย เพราะว่าทุกคนก็ต้องเปลี่ยนแม่หมอก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันเนาะ ไม่มีวิกฤตโอกาสไม่เกิดนะคะ เรามาดูกันว่า เหล่านางฟ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ ต้องการแนะนำอะไรในเรื่องการเงินกับผู้ที่เลือกหมายเลข3บ้างนะคะว่า การเงินของผู้ที่เลือกหมายเลข3เนี่ยทำยังไง ถึงจะ อยู่รอด ใน 14 วันนี้เนาะเรามาดูกัน ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ย ให้คุณนะ คอยปกป้องและคอยดูแลคุณอยู่เสมอนะ คุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะ เห็นไหมคะ แก้ไขเรื่องที่คุณรู้สึกทำให้ตัวคุณเครียด แล้วก็ปล่อยวางมันออกไปนะคะ วางแผนในสิ่งที่คุณต้องการให้สำเร็จนะ ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่ตัวคุณน่ะเป็นคนที่ มีความสามารถ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีคุณธรรม เป็นคนที่ทำทุกอย่างได้หลากหลายนะ เห็นไหมคะ อย่าบล็อกตัวเองนะคะ ทุกอย่างเนี่ยคุณสำเร็จได้นะ ลองหาแนวทางตัวเองดูนะคะ ผู้ที่เลือกหมายเลข3ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลคอยอยู่ข้างคุณ คุณไม่เคยโดดเดี่ยว ไม่มีใครโดดเดี่ยวนะคะ เพียงแต่ว่าคุณเคยลองกลับมาคุยกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบตัวคุณไหม หรือใจคุณไหมเด็กน้อยในตัวคุณไหมนะคะ ว่าเขาต้องการอะไร เขารักคุณอยู่เสมอ เขาเป็นเพื่อนคุณอยู่ในตัวคุณตลอดเวลานะคะ อดีตที่ผ่านมาก็ปล่อยมันไป อย่าลืมนะคะ ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกคน ปล่อยวางทุกอย่างนะคะ ในเรื่องที่เครียดทั้งหลายนะ คุณประสบความสำเร็จได้จำไว้เลยแค่คุณต้องวางแผนให้ชัดเจน วางแบบแผนให้ชัดเจนนะคะ ผู้ที่เลือกหมายเลข34วันนี้นะ มัวแต่นั่งเครียดไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องเงินก็เหมือนกันนะ แบบแผนชัดเจนคุณจะรวยทำไว้คุณต้องรวยนะคะ ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพร สวัสดีค่ะ